ย้อนกลับไปคุณโยมเมื่อหลายปีก่อนหน้านี้ ด้วยประมาณปีพ.ศ. 2400 ประมาณ 2470 คุณโยม ประมาณนั้นคุณโยม ที่พ่อท่านคล้ายได้บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาและก็ได้ศึกษาเรียนวิชา เรียกว่าวิชาวาจาสิทธิ์ จากอุปัชฌาย์กลายหรือหลวงปู่กลายกายสิทธิ์วาจาสิทธิ์ซึ่งเป็นอดีตเจ้าคณะแขวงนครแขวงฉวางคุณโยม ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่าน ได้ทำการถ่ายทอดวิชาให้กับพ่อท่านคล้าย แต่หลวงปู่กลายกายสิทธิ์วาจาสิทธิ์เนี่ยมีสองสาขาวิชาคือวิชาสามารถที่จะหายตัวได้ เขาเรียกว่าวิชากายสิทธิ์คุณโยม ซึ่งแต่ประวัติลูกศิษย์ของท่านเนี่ยขุนพันธ์ก็เป็นจำนวนในหนึ่งนั้นคุณโยมที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ และพระเถราจารย์ที่มีชื่อมีเสียงจากฟากฟ้าเมืองไทยเนี่ยเยอะคุณโยมเป็นลูกศิษย์หลวงปู่กลาย พ่อท่านคล้ายก็เป็นจำนวนหนึ่งในหลายๆพระเถราจารย์ที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ และครั้งหนึ่งเมื่อได้เรียนวิชาคุณโยมมีการทดสอบกัน มีการทดสอบวิชาว่าพ่อท่านคล้ายจะสำเร็จวิชาวาจาสิทธิ์จริงหรือไม่ หลวงปู่กลายก็ถามพ่อท่านคล้ายภายในพระอุโบสถของวัดหาดสูงคุณโยม เมื่อประมาณปี 2470 ประมาณนั้นคุณโยม ถามว่าท่านคล้ายท่านได้เรียนวิชามา ท่านลองพิจารณาดูที่ว่าพระประธานในพระอุโบสถของวัดหาดสูงเป็นอย่างไร พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์พิจารณาอย่างถ่องแท่งถ้วนถี่แล้ว ด้วยวิชาที่พ่อหลวงปู่กลาย ได้เนรมิต ให้พระประธานของในพระอุโบสถของวัดธาตุวัดหาดสูงคุณโยม นะคือถ้าพูดให้ถ้าไม่มีวิชานี่คุณโยมจะมองไม่เห็น นอกจากคนที่มีวิชาที่สำเร็จวิชาจึงจะมองเห็นคุณโยม พ่อท่านคล้ายก็ได้พูดกับหลวงปู่กลายว่า ประทานโทษกับหลวงปู่กลาย พ่อท่านคล้ายบอกกับหลวงปู่กลายว่าพระประธานในพระอุโบสถของวัดหาดสูงนี่ไหล่ข้างซ้ายมันเอียง หลวงปู่กลายก็บอกว่า พระเถรานุจารย์ลูกศิษย์ของกระผมทั้งหลายจำพ่อท่านคล้ายรูปนี้ไว้ให้ดี ต่อจากนี้ไป พ่อท่านคล้ายเนี่ย วาจาของท่านจะศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าท่านสำเร็จวิชาวาจาสิทธิ์ แต่ถ้าอาตมาไปนั่งดูหรือคนอื่นไปนั่งดูเนี่ย หรือว่าญาติโยมมีโอกาสไปนั่งดูมองไม่เห็นโยมว่าเอียงนะไหล่ข้างซ้ายนี่พระประธานในพระอุโบสถซึ่งเป็นหลวงพ่อโตมันจะเอียงหรือไม่ นะ แต่ว่าพ่อท่านคล้ายท่านมองเห็นว่าไหล่มันเอียง นั่นก็แสดงว่าสำเร็จวิชาวาจาสิทธิ์ ย้อนกลับมานิดหนึ่งเมื่อกี้อาตมาบอกแล้วว่าวิชาของหลวงปู่กายมีสองสาขา กายสิทธิ์คือหายตัวได้ วาจาสิทธิ์ก็พูดอย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วนั่นคือการเริ่มแรก ที่สมญานามของพ่อท่านคล้ายที่เรียกว่าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ก็ตั้งแต่นั้นมา พูดอะไรก็เป็นอย่างนั้นคุณโยม เดี๋ยวโยมมีโอกาสเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนคุณโยม โยมย้อนกลับไปถนนสาย 4195 ถ้าโยมมีโอกาสนะ โยมจะเห็นบริเวณเขาธงตรงนั้น มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่บ่อน้ำที่หนึ่งคุณโยม เป็นบ่อน้ำที่พ่อท่านคล้าย ได้เคยลั่นวาจาจะว่าบ่อน้ำแห่งนี้ไม่มีวันน้ำขาดหายไปไหน มีน้ำตลอดคุณโยม มีคนเคยทดสอบคุณโยม ตักน้ำในบ่อแห้งหมดว่ายอดเขาแท้ๆมันจะมีน้ำอย่างไร เคยมีการทดสอบ นะ มีทดสอบกันหลายครั้งในทางเชิงวิทยาศาสตร์คุณโยม นะ เอาน้ำในบ่อออกหมด นะ มีกล้องถ่ายภาพกัน นะว่าน้ำมันจะมาจากไหน พอสักครู่คุณโยม น้ำก็มารวมตัวเต็มเหมือนเดิม ซึ่ง